สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่น้องไทย สบายดีพี่น้องลาวเนาะ มื้อนี้บ่าวแจ๊บสิพาทุกคนมาเลาะเมือง เลาะนอกเมืองเนาะ ของประเทศไทยเนาะ ส่วนมากบ่าวแจ๊บจะไปถ่ายแต่ถนนในเมืองแล้วก็ที่สวยๆ งามๆ แบบที่หรูหรา วันเนี้ยจะลองมาพาทุกคนมาดูที่ธรรมดาดูบ้าง ในความธรรมดา มันก็จะมีความพิเศษอยู่นะ ก็เอาแบบที่แบบไม่ต้องแบบสวยงามมาก ไม่ต้องถนนใหญ่มาก แบบนอกเมือง และก็ถนนก็ไม่ต้องเส้นหลักมาก แต่ก็มีรถสัญจรอยู่ ในความธรรมดาเนี่ยเราก็จะเห็นเนาะ อย่างเช่นสะพาน สะพานเนี่ย เพราะว่าประเทศไทยเองก็ไม่ได้ว่าสร้างทุกที่ให้แบบมีความหรูหราเท่ากันหมดเลยเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้รถใช้ถนนของคน แล้วก็ดูความแออัดของชุมชนด้วย ก็ความทั่วไปมันก็มี ไม่ได้ถนนต้องสี่เลนห้าเลนหมดเลยนะครับทุกคน มันก็มีเลนสองเลนบ้าง ขึ้นกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้นๆ เนาะ แล้วก็ถนนเส้นนั้นเป็นทางหลักหรือเปล่า แต่ถึงจะไม่ได้หรูหราอะไรมาก แต่ถนนถ้าไม่ลาดยางก็คือคอนกรีตครับ แล้วก็จะเป็นหน้าฝนหรือหน้าแล้งอะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเป็นว่าช่วงหน้าฝนก็เดินทางปกติเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้มีโคลน บ่มีตมเนาะ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็บ่มีฝุ่น บ่มีดินแดงเนาะทุกคนเนาะ ถนนบ้านเพิ่น อันนี้จะเป็นคลอง 12 เลยทุกคนเด้อ คลอง 12 เราจะสังเกตเห็นว่าข้างทางผู้คนอาศัยบ่ทันหนาแน่นเนาะ ส่วนหลายก็จะมีต้นไม้ เขตนอกเมืองมันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ หลายคนก็จะบอกว่าบ่าวแจ๊บพยายามไปถ่ายแต่บ่อนหรูหราบ่อนสวยงามมันก็แม่นแหล้วบ่ให้เบิ่ง เขตนอกแน่นี่แหละเป็นพื้นที่ทั่วไปเลยเนาะทุกคนบ่ได้ตั้งใจไปถ่ายบ่อนหรูหราคือแบบถ่ายไปเลยบ่ได้ว่าตัดอิหยังออกเนาะ บ่ได้ตัดอิหยังออกก็ถ่ายไปเลยให้ทุกคนเห็นเลยว่านี่ ทั่วไป ความทั่วไปเนาะนะ แล้วก็บ่ได้เพิ่มเติมหยังเข้ามาเนาะนะ มื้อนี้ก็อาจจะมีความ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกคนเนาะฝนตกแน่นอนมื้อนี้นะตกแน่นอนเบิ่งแล้ว ลำดับเหตุการณ์เบิ่งแล้วฝนตกแน่นอนเลย โอ้ต้นไม้ข้างทางมัน มีไม้ประดู่เลยทุกคนเลยนี่น่าจะเป็นไม้ประดู่ ถ่ายตั้งกล้องเลยก็ถ่ายไปเลยทุกคนบ่มีการเซตอะไรทั้งสิ้นเลย เส้นนี้อาจจะลาดยางมาทุกคนเนาะเป็นถนนลาดยาง แต่เป็นลาดเป็นสองชั้นนะสังเกตเห็นบ่ มันจะมี ขอบทางไปอีกชั้นแล้วเพิ่นยกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ทุกคนก็สังเกตเห็นว่ารถอาจจะบ่ได้หลายเพราะว่าบ่ได้เป็นเส้นหลักแท้นะ ถนนแบบว่าชุมชนเพิ่นใช้ทั่วไปเนาะทุกคนเนาะแต่เส้นนี้ก็ยาวอยู่เด้อเส้นนี้ก็ถือว่า ตั้งแต่ หนองจอกนี่แหละ ออกไปถึง คลอง 12 ธัญญะเนาะทุกคนเนาะ ข้างทางมันก็มีการปลูกดอกไม้นะมีเห็นบ่ต้นไม้สีเหลืองมันเป็นดอกอิหยังต้นไม้ออกดอกตลอดเวลาต้นไม้บ่ว่ายามใดก็แล้วแต่เนาะ มันเป็นต้นไม้ประดับดอกไม้ประดับอิหยังบ่ฮู้ว่าชื่อหยังเนาะ แต่เพิ่นจะมีดอกตลอดเลย มีต้นขามพร้อมอันนี้ก็สะพานทุกคนเนาะ เพิ่นก็สิสร้างประมาณนี้ การสร้างถนนของเพิ่นนี่ก็สิขึ้นอยู่กับ เส้นนั่นเป็นทางหลักหรือบ่จำนวนรถที่มาใช้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าออกมาในเขตนอกแล้วก็ รถก็อาจจะบ่ได้หนาแน่นคือในเมืองขนาดนั้นเนาะทุกคน จริงๆแล้วบ่าวแจ๊บก็มักนะ การ ออกมาเขตนอกแบบนี้เนาะ คนที่อาศัยอยู่แถวนี้น่าสิมีความสงบ เงียบพอสมควรเนาะทุกคนเนาะ เพราะผู้คนก็บ่ทันหนาแน่นนะแถวนี้ สองข้างทางต้นไม้ยังเขียวชอุ่มเฉยเลยทุกคน ข้างๆเป็นนานะตอนนี้ ข้างขวามือบ่าวแจ๊บเป็นนา อ๋อเป็นคอนกรีตทุกคนบัดนี้มันเป็นคอนกรีตบัดนี้ ถนนเป็นคอนกรีตได้บัดนี้นะ สร้างคอนกรีตมันก็สิกว้างกว่าเมื่อกี้อีก เป็นคอนกรีตยาวมาเลยบัดนี้โอ้ ช่วงนี้จะเป็นคอนกรีตนะทุกคนเนาะเป็นถนนคอนกรีต คอนกรีต นี่ บอยก็แพนกล้องดู งัดกล้องมาทางนี้ นี่ ข้างๆเป็นนาเพิ่นเอาน้ำเข้าไป มักฟางไว้เนาะทุกคนเนาะน้ำมักฟางไว้ เดี๋ยวเราไปคลอง13เลยทุกคน คลอง13โอ้ยนา หลายเด้อแถวนี้ก็เด้อทุกคนเด้อ นี่ ทางไปหน้าเนาะสักเบิ่งไปเบิ่งมาเลยนี่ก็ดิ มีแต่หน้ามีแต่สวนแถวนี้นี่คนในความธรรมดา มีแต่หน้าแต่สวนแต่ถนนก็เป็นคอนกรีตเนาะทุกคนบัดนี้ ทางไปหน้าเพิ่นเด้อทุกคนนี่กลายเป็นทางไปหน้าเลยทุกคนเลย ถนนไปไฮ่ไปนากะรถก็บ่หลายแล้วทุกคน ก็น้อยแล้วเนาะ เฮือนคนบ่มีแถวนี้ <laughs> บ่มีเฮือนคนเลยทุกคนแถวนี้เนาะ ไม่มีหมู่บ้านเลยนะครับทุกคน มีแต่ไฮ่แต่นา มีแต่ไฮ่แต่สวน มีแต่ฮั้วแต่สวนเด้อทุกคนแถวนี้ เริ่ม อันนั้นน่าสิเป็นเฮือนคนบ่ หรือว่าเถียงนาเพิ่นบ่จักอันนั้น แต่ว่านั่น อ๋อ เนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ปลายฝนต้นหนาวเด้อทุกคนเด้อ ช่วงนี้นะ ปลายฝนต้นหนาว บ่าวแจ๊บคิดว่าแนวนั้นนะ เบิ่งอากาศได้อยู่นะ กะขออวยชัยให้พรทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวแจ๊บ มีแต่ความสุขความโชคดี ความสุขกายสบายใจเด้อทุกคนเด้อ วันนี้บ่าวแจ๊บขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ